ผลาญ บทที่110กัวเมิ่งฟังถ้อยคำของเจียงหรวนแล้วก็เงียบกริบอย่างพูดไม่ออกใครจะไปคิดว่าองค์หญิงผู้นี้พอเอ่ยปากก็พูดเรื่องความบริสุทธิ์และเลือดพรหมจรรย์อย่างหน้าตาเฉยถ้าหากบ่าวอาวุโสมาตรวจสอบร่างกายของนางจริง กัวเมิ่งย่อมจะมิได้ประโยชน์อันใดและยังต้องเสียหน้าอย่างแสนสาหัสอีกด้วยสีหน้าของกัวเมิ่งเปลี่ยนไปถนัดตานางเอ่ยถามเสียงเบา องค์หญิง มีสิ่งใดไม่พอพระทัยหม่อมฉันหรือไม่ เหตุใดถึงได้เอ่ยปากดูแคลนหม่อมฉันเช่นนี้ เจียงหลวนยังคงมีรอยยิ้มอบอุ่น ข้าดูแคลนเจ้าอย่างไรทุกคำที่พูดก็เพื่อทวงถามความเป็นธรรมเท่านั้นใช่ว่าเพราะข้าเป็นหญิงแล้วจะต้องลำเอียงเข้าข้างคุณหนูคุณชายผู้นี้ก็ย่อมไม่อาจรับผิดชอบในสิ่งที่ตนมิได้ก่อเมื่อเทียบกับผู้ที่ไปหาซื้อเนื้อหมูในตลาดก็ย่อมต้องส่องดูเนื้อให้ชัดเจนเสียก่อนว่าเนื้อหมูตัวนั้นตายมานานแล้วหรือเพิ่งตาย คุณหนูว่าจริงหรือไม่ นางเปรียบเทียบกัวเมิ่งกับเนื้อหมูในตลาดสีหน้าของกัวเมิ่งพลันเปลี่ยนเป็นซีดขาว เจ้าจินปิดปากแน่นเพื่อกั้นเสียงหัวเราะเอาไว้ คุณหนูกัวมิได้เสียเลือดพรหมจรรย์แต่คิดจะให้คุณชายแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักมารับผิดชอบช่างน่าประหลาดนักคงมีเหตุผลเพียงสองประการเท่านั้นประการแรกเรื่องเมื่อครู่เป็นเพียงความเข้าใจผิดหรือไม่ก็ประการที่สอง เจียงหลวนแกล้งเอ่ยอย่างลังเล คุณหนูกัวเป็นสตรีที่ไม่บริสุทธิ์มาก่อนแล้ว <laughs> เจ้าเฟยโจวระเบิดหัวเราะเสียงดังลั่นตอนนี้เขารู้สึกปลอดโปร่งไปทั้งร่าง จะว่าไปแล้วหรวนเอ๋อกับท่านลุงรองเจ้าหยวนผิงเฉลียวฉลาดเหมือนกันเสียจริงๆ ทั้งที่พูดจาอย่างอบอุ่นอ่อนโยนทว่าใจความแท้จริงกับกำลังก่นด่าผู้คนอยู่สุดท้ายก็ไล่ต้อนเสียจนศัตรูหมดหนทาง ไม่ว่ากัวเมิ่งจะแก้ตัวอย่างไร นางก็ได้กลายเป็นสตรีที่ไร้ยางอายไปเสียแล้วกัวเมิ่งแค้นเคืองเหลือจะกล่าวรู้สึกราวกับว่าหน้าชาไปทั้งแถบนางสะกดอารมณ์โกรธเกรี้ยวไว้ไม่อยู่จึงพ่งถามออกไป หรือว่าเพราะคุณชายผู้นี้เป็นญาติฝ่ายตระกูลเจ้าขององค์หญิง ถึงได้ทรงช่วยเหลือเขา ช่างไม่ยุติธรรมคนในราชสำนักกล้ารังแกผู้อื่นตามอำเภอใจเช่นนี้หรือ เจียงหรวนส่งเสียงหัวเราะดังลั่น ดวงตาของนาง พันทอประกายเจิดจ้าน่าสะพรึงกลัวออกมาวูบหนึ่งแล้วเอ่ย ข้าไม่เคยพูดสักคำว่าเป็นญาติกับคุณชายท่านนี้ อีกทั้งเจ้าพูดเองไม่ใช่หรือ ว่าคุณชายผู้นี้มิทราบว่ามาจากตระกูลใด ส่วนข้าก็เรียกเขาว่าคุณชายแปลกหน้ามาโดยตลอด แล้วเหตุใดจู่ๆคุณหนูกัวถึงได้รู้จักมักจี่กับเขาขึ้นมาเล่า เจ้าเฟยโจมีสีหน้าตกตะลึง เจ้าจิ่นเองก็หยุดหัวเราะ เจ้าเฟยโจแม้จะซื่อบื้อ แต่ก็ไม่โง่เขลา พอได้ยินเจียงหรวนกล่าวเช่นนั้น ก็พลันเข้าใจได้ทันทีว่าตนเองถูกคนวางแผนจับแต่งงานเข้าแล้ว เมื่อครู่ เขาคิดเพียงว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด เป็นเหตุบังเอิญที่เขาเดินชนเข้ากับสาวน้อยแปลกหน้า จึงมิได้กระทำการหุนหันพลันแล่นกับคุณหนูกัว แต่ตอนนี้เมื่อทุกอย่างกระจ่างชัด ก็รู้สึกโกรธเกรี้ยวจนยากจะระงับ จึงตะคอกถามหญิงไร้ยางอายตรงหน้า
ที่แท้เจ้ารู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าข้าเป็นใคร จึงได้วางแผนเล่นงานข้า
หม่อมฉันไม่เข้าใจว่าองค์หญิงพูดถึงเรื่องใด กัวเมิ่งรู้ว่าตัวเองพูดผิดไป ในใจก็ให้โกรธเคืองยิ่งนัก องค์หญิงหงอานเหตุใดถึงได้รับมือยากเย็นเหลือเกิน เรื่องราวในวันนี้จวนจะสำเร็จอยู่แล้วทว่าเมื่อถูกเจียงหรวนยื่นมือเข้าแทรกเพียงครู่เดียวเท่านั้น ทุกอย่างกลับเปลี่ยนเป็นยุ่งยากขึ้นมาได้ ตอนนี้กัวเมิ่งทั้งเกลียดชังและโกรธแค้นหญิงสาวตรงหน้านัก เจียงหรวนกล่าวเสียงเรียบ คุณหนูกัวยังไม่เข้าใจอีกหรือ จะให้องค์หญิงอย่างข้าช่วยอธิบายแก่เจ้าดีหรือไม่ อาหรวน เจ้าจะอธิบายอย่างไรหรือ เจ้าจิ่นให้ความร่วมมือดียิ่งนัก คุณหนูห้าตระกูลกัว ใช่ว่าข้าจะไม่เคยทราบมาก่อน บุรุษตระกูลเจ้าล้วนแต่เป็นยอดชายชาตรีที่เหล่าแม่สื่อต้องการตัว คุณหนูตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงมีไม่น้อย ที่คิดจะไขว่คว้าให้ได้พวกเขามาเป็นสามี หากว่าทุกคนใช้วิธีสกปรกยอมปลดเปลื้องเสื้อผ้าอาภรณ์เช่นเจ้า เกรงว่ายามนี้จวนแม่ทัพ คงมีสตรีชั้นเลวรวมตัวกันอยู่มากมายเป็นแน่ ข้าเองก็มิเข้าใจว่าบุตรสาวภรรยารองผู้หนึ่งจะกล้าคิดเหิมเกริมกับหลานชายจวนแม่ทัพได้อย่างไร ถ้าหากไม่มีใครให้ท้าย หรือว่ามารดาของเจ้าเองก็ กัวเมิ่งให้สั่นสะท้านจับขั้วหัวใจ เมื่อเงยหน้าขึ้นสบตาเจียงหรวน ก็รู้สึกว่าหญิงสาวในอาภรณ์เขียวบงกชช่างน่าหวาดกลัวยิ่งกว่าภูตผีปีศาจทั้งขุมนรกรวมกันเสียอีก องค์หญิง นี่เป็นเพียงแค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้น กัวเมิ่งรีบหาทางออกอย่างร้อนรน เพราะเข้าใจแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เรื่องที่กระทำการไม่สำเร็จ ยิ่งดึงดันก็รังแต่จะนำความเสียหายมาให้ หญิงสาวพยายามฝืนยิ้มจนริมฝีปากสั่นระริก หม่อมฉันกับคุณชายเจ้า ดูเหมือนจะมีเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้น ตอนนี้เราเข้าใจกันดีแล้ว คงไม่มีเรื่องใดให้ต้องสืบสาวอีก หม่อมฉันเข้าใจในตัวคุณชายเจ้าผิดไป ต้องขออภัยคุณชายเจ้าด้วย เจ้าเฟยโจวไม่เคยพบหญิงสาวที่ไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อน จึงไม่รู้ว่าจะกล่าววาจาอย่างไรดี ขณะนั้นเจ้าจิ่นก็กล่าวว่า คุณหนูกัว คำขอโทษของเจ้า มิดูจะขาดความจริงใจไปหน่อยหรือ เจียงหรวนหันไปมองกัวเมิ่ง แล้วเอ่ยว่า เจ้าไม่ได้เข้าใจผิด เจ้าเฟยโจวตกตะลึง มองไปยังเจียงหรวนอย่างงุนงงสงสัย เจียงหรวนยิ้มบางๆ คุณหนูกัว ทำผิดพลาดแล้ว คิดจะถอนตัวเช่นนี้ คงมิใช่เรื่องง่าย ไม่เคยมีคนบอกเจ้าหรือว่า หากขึ้นหลังเสือแล้วกระโดดลงมา ระหว่างที่เสือกำลังวิ่ง จะบาดเจ็บเอาได้ กัวเมิ่งสั่นสะท้านไปทั้งร่าง นางรู้สึกถึงลางร้ายบางอย่างในทันใด ยิ่งมองเห็นสีหน้าดุจเพชฌฆาตของเจียงรวน ก็ยิ่งหวาดกลัว จนนึกอยากจะเป็นลมนัก ตอนนี้นางไม่สนใจเรื่องอื่นใดอีก ตั้งท่าจะอ้าปากกรีดร้อง เทียนจู ตีนางให้สลบ เจียงรวนสั่งการ เพิ่งเอ่ยจบคำ กัวเมิ่งก็รู้สึกว่าสองตาของนางพลันมืดมิด มองสิ่งใดไม่เห็นอีกต่อไป ร่างกายของกัวเมิ่งอ่อนพับลงไปกับพื้นหญ้า เจ้าจิ่นเห็นเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วแน่น เจ้าเฟยโจวรีบกล่าว อาหรวน เจ้าคิดจะทำสิ่งใด เจียงหรวนมองไปยังสตรีที่อยู่บนพื้น ข้าคงมิอาจช่วยเหลือเจ้าได้ทุกครั้ง เจ้าเฟยโจว จงจำเอาไว้ หากว่าครั้งหน้า เจ้ายังโง่เขลาเช่นนี้ ตระกูลเจ้าคงจะถูกเจ้าทำลายไม่เร็วก็ช้า นางแย้มยิ้มอย่างเยือกเย็น เทียนจู พาคุณหนูกัวไปชมละครสักฉาดเถิด เจียงหรวนสั่งเทียนจูให้นำกัวเมิ่งไปไว้ที่ริมสระน้ำข้างภูเขาจำลอง เมื่อครู่เพราะเทียนจูพลั้งมือทำให้ศีรษะของกัวเมิ่งเกิดบาดแผล ตอนนี้ก็ยังมีเลือดไหลซึมออกมาไม่หยุด เจ้าเฟยโจวกับเจ้าจินเห็นก็ตกใจนัก เทียนจูล้วงหยิบขวดยากระเบื้องเคลือบใบเล็ก ออกจากอกเสื้อ แล้วเขย่าไปมาตรงปลายจมูกของกัวเมิ่ง ก่อนจะบอกกับเจ้านายว่า คุณหนูใหญ่ อีก2 ยามให้หลัง นางก็ยังไม่ฟื้นแน่เจ้าค่ะ ประเสริฐ เจียงหรวนทอดสายตามองร่างคุณหนูห้านิ่ง ในขณะนั้นโล่จูที่ถูกใช้ให้ไปดูต้นทางพลันรีบร้อนวิ่งกลับมารายงาน คุณหนูเจ้าคะ สองสะใภ้ตระกูลเซี่ยและฮูหยินกลุ่มหนึ่งกำลังเดินมาทางนี้แล้ว เป็นสองสะใภ้ตระกูลเซี่ยจริงดังคาด แววตาเจียงหร่วนสาดประกายวูบหนึ่ง เดิมทีนางคิดจะกำจัดสองสะใภ้จอมเสแสร้งของตระกูลเซี่ยในภายหลัง เพราะพวกนางมิได้สำคัญแต่อย่างใด ทว่าสองคนนี้กลับคิดวางแผนเล่นงานตระกูลเจ้าของนาง หมายจะให้ย่อยยับลงไป อยากพินาศย่อยยับหรือ ย่อมได้ ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะไม่เก็บพวกเจ้าเอาไว้ดูเล่นอีกแล้ว เจียงหร่วนจึงเอ่ยขึ้น ดีทีเดียว พวกเราหลบไปด้านข้างกันก่อน ไม่นาน คนกลุ่มหนึ่งก็ก้าวผ่านแมกไม้เข้ามา ผู้ที่เดินนำหน้าคือฮูหยินขุนนางฝ่ายปกครอง โดยมีเซินโหรกำลังพูดคุยกับนางอย่างออกรส ส่วนอีหยาก็กำลังสอดสายตามองไปโดยรอบ ราวกับว่าต้องการหาบางอย่างในสวนแห่งนี้ สาวใช้ข้างกายอีหยาซึ่งเดินนำอยู่ด้านหน้าสุด พลันส่งเสียงดังลั่น ตรงนั้นเหมือนมีคนอยู่เจ้าค่ะ ฮูหยินทั้งหลายมีสีหน้าตกตะลึงไปตามๆกัน สาวใช้นางนั้นทำราวกับเห็นภาพน่าอับอาย จึงมิกล้าเอ่ยออกมา สายตาของอีหยาทอประกายสมใจ นางหันไปกล่าวกับสาวใช้อย่างขึงขัง
ร้องเสียงดังซะขนาดนั้น เจ้ายังรู้จักมารยาทอยู่หรือไม่
สะใภ้รองเซี่ย อย่าเพิ่งดุสาวใช้เลย ฮูหยินจวนปกครองลูบแขนอีหยา จากนั้นก็ถามบ่าวว่า ในเมื่อเห็นคนแล้วเหตุใดถึงต้องร้องเสียดังลั่น สาวใช้นางนั้นอ้ำอึ้งมิกล้าเอ่ยคำใด ฮูหยินทั้งหลายเห็นสีหน้าของนางแล้ว ในใจก็ให้เกิดความสงสัย อีหยาจึงรีบเอ่ยขึ้น
สาวใช้ผู้นี้นับวันยิ่งเสียมารยาท ข้าไปดูเองดีกว่า ว่าสิ่งใดทำให้นางหวาดกลัวขนาดนี้
กล่าวจบก็รีบเดินตรงเข้าไป เมื่อเห็นอีหยาปรี่ไปเช่นนี้ ฮูหยินคนอื่นๆก็ไม่มีเหตุผลที่จะรั้งรอ ต่างก็เดินตามไปด้วย เซินโหรจ้องมองแผ่นหลังของอีหยาอย่างครุ่นคิดครู่หนึ่ง มุมปากขยับยก เผยรอยยิ้มอย่างรู้เท่าทัน ผู้คนที่พากันเดินเข้ามา ต่างถูกภาพตรงหน้าทำให้ตะลึงงัน พวกนางเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ริมสระน้ำข้างภูเขาจำลอง โลหิตจากหน้าผากไหลออกมาดูน่าหวาดกลัว ฮูหยินหรูเหมยแห่งจวนซื่อหลางส่งเสียงร้องออกมาดังลั่น
เมิ่งเอ๋อ
ฮูหยินใหญ่ตระกูลกัวยังนอนป่วยอยู่บนเตียง ยามนี้จึงมีเพียงฮูหยินรองหรูเหมยที่อาสาพาหญิงสาวมาร่วมงาน ฮูหยินหรูเหมยเคยเป็นสตรีในโรงงิ้ว มีนิสัยชอบประจบเอาใจให้ชายลุ่มหลง วันนี้มาร่วมงานเลี้ยงก็แต่งกายสีสันฉูดฉาด ฮูหยินที่อยู่ในงานส่วนใหญ่เป็นภรรยาเอก หรือต่อให้เป็นภรรยารองก็จะสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อน พวกนางย่อมทนมองหรูเหมยผู้มีเสื้อผ้าสีสันบาดตาไม่ไหว ฮูหยินหรูเหมยวิ่งรี่เข้าไป คว้าตัวกัวเมิ่งเข้ามากอดไว้ในอ้อมอก พอเห็นบาดแผลบนหน้าผากบุตรสาว ก็แผดร้องเสียงดังลั่น
ปีศาจชาติชั่วที่ไหน กล้ามาทำร้ายลูกเมิ่งเอ๋อของข้า ผิวพรรณเคยผุดผ่องเกลี้ยงเกลา ตอนนี้กลับมีบาดแผล แล้ววันหน้าจะออกเรือนได้อย่างไร
นางร้องโวยวายต่อฮูหยินขุนนางฝ่ายปกครอง
ลูกเมิ่งเอ๋อ เกิดเรื่องในจวนของท่าน ฮูหยินจะต้องจับตัวคนชั่วผู้นั้นมาลงโทษให้ได้นะเจ้าคะ นำตัวคนร้ายออกมา ข้าจะแล่เนื้อเถือหนังมันเอง
เป็นเพราะชาติกำเนิดของนางไม่อาจเทียบชั้นผู้ดีในวงสังคมได้ คำพูดคำจาที่หลุดจากปากจึงติดจะจัดจ้าน เผ็ดร้อน ราวกับแม่ค้าในตลาด พอทุกคนเห็นฮูหยินหรูเหมยออกท่าทางเช่นนี้ ก็ทำให้ความรู้สึกเห็นใจกัวเมิ่งที่มีอยู่เมื่อครู่อันตรธานหายไปสิ้น ขอฮูหยินอย่าเพิ่งใจร้อน สะใภ้รองเหยาซื่อแห่งตระกูลเจ้าทนดูต่อไปไม่ไหว จึงเอ่ยเตือนว่า ดูอาการบาดเจ็บของคุณหนูกัวก่อนดีหรือไม่ ผู้เป็นแม่ดีแต่จะโวยวายไม่สนใจบุตรสาวว่าได้รับบาดเจ็บเพียงใด บรรดาฮูหยินได้ยินดังนั้นก็นึกรังเกียจหรูเหมยเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วน ฮูหยินหรูเหมยรู้สึกถึงสายตาที่เปลี่ยนไปของผู้คน จึงรีบเขย่าเรียกกัวเมิ่งที่อยู่ในอ้อมอก
เมิ่งเอ๋อ เมิ่งเอ๋อ
ดวงตาของกัวเมิ่งยังคงปิดสนิท ฮูหยินหรูเหมยให้ร้อนรนกังวลใจยิ่งนัก จึงไม่คิดที่จะโวยวายต่อ รีบเอ่ยอย่างตื่นตระหนก
ทำอย่างไรดี เมิ่งเอ๋อไม่ยอมฟื้น เกิดเรื่องใดขึ้นกันแน่
อีหย่าขมวดคิ้วแน่น เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ได้ ก่อนหน้านางก็ได้วางแผนมาเป็นอย่างดีแล้ว ยามที่พวกนางผ่านมาต้องเห็นเจ้าเฟยโจวอยู่กับกัวเมิ่งมิใช่หรือ กัวเมิ่งต้องถูกล่วงเกินและกำลังร่ำไห้ เจ้าเฟยโจวย่อมไม่อาจทำอันใดได้ จำต้องก้าวออกมารับผิดชอบ ทว่าเหตุใดตอนนี้จึงไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเฟยโจว จะมีก็แต่กัวเมิ่งที่ได้รับบาดเจ็บจนสลบไสล อีหย่าเคยได้ยินมาว่าเจ้าเฟยโจวมีนิสัยมุทะลุดุดันและใจร้อน เช่นเดียวกับเจ้าหยวนเฟิง แต่เขามิใช่คนที่จะลงมือกับอิสตรีโดยไร้เหตุผล บุรุษตระกูลเจ้าผู้องอาจย่อมไม่ลงมือตบตีผู้หญิง ขณะกำลังครุ่นคิด อีหย่าพลันได้ยินฮูหยินขุนนางฝ่ายปกครองเอ่ยขึ้นว่า
ให้บ่าวประคองคุณหนูกัวไปยังห้องด้านในเสียก่อน แล้วรีบตามหมอมาตรวจอาการ จนกระทั่งสาวใช้ประคองกัวเมิ่งที่ยังคงสลบไสลมานอนอยู่ในห้องรับรองแขกแล้ว ท่านหมอก็ยังมาไม่ถึง อีหยากอกตาไปมา แล้วเอ่ยว่า คนชั่วที่บังอาจตีคุณหนูกัวจนบาดเจ็บ ต้องยังกบดานอยู่ในจวนเป็นแน่ วันนี้ผู้คนที่มาเทศกาลจีฮวาทองคำมีมากมาย ย่อมยากที่จะหาตัวคนผิดได้ มิสู้ลองตามคนมาถามดูว่าเมื่อครู่คุณหนูกัวอยู่กับผู้ใด ดีหรือไม่ ฮูหยินขุนนางฝ่ายปกครองรู้สึกว่าอีหยากล่าวมามีเหตุผล จึงสั่งให้คนทำตามคำแนะนำ แค่สอบถามว่ามีใครเห็นหรือไม่ ว่าวันนี้กัวเมิ่งอยู่กับผู้ใด สาวใช้ที่ส่งไปสืบความไม่นานก็กลับมารายงาน มีสาวใช้ที่กำลังทำความสะอาดเรือน เห็นกัวเมิ่งกับเจ้าเฟยโจวเดินออกมาด้วยกัน จบประโยคนี้ หางตาของเหยาซื่อก็กระตุกในทันที วันนี้นางเป็นคนพาเจ้าอีหลงกับเจ้าเฟยโจวมาร่วมงาน ใครจะไปคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เหยาซื่อมาจากตระกูลที่มีการศึกษา ถูกอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี พอได้ฟังดังนั้นก็ให้โกรธขึง ลูกเฟยโจวคนนี้ ข้าเห็นเขามาตั้งแต่เยาว์วัย ย่อมไม่ทำเรื่องเลวทรามต่ำช้าแน่ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ อีหยาโต้แย้ง อีกอย่างสาวใช้ก็แค่กล่าวว่ามีคนเห็นคุณชายสามตระกูลเจ้าอยู่กับคุณหนูกัวมาก่อนก็เท่านั้น สะใภ้รองเจ้าจะกังวลไปใหญ่ เจ้า เหยาซื่อให้โกรธเคืองยิ่งนัก ฮูหยินหรูเหมยคงเกรงว่าเหตุการณ์จะยังยุ่งเหยิงไม่พอ จึงส่งเสียงกรีดร้องออกมา ที่แท้ก็เป็นพวกเจ้า คิดไม่ถึงว่าคุณชายสามตระกูลเจ้าจะเป็นคนเลวทรามไร้ยางอาย ข้าไม่สน คุณชายเจ้าทำร้ายลูกเมิ่งเอ๋อของข้า ข้าจะกลับไปแจ้งให้นายท่านของเราทราบ จะต้องฟ้องศาลให้ตัดสินพวกเจ้าย่อมไม่ลงเอยด้วยดีแน่ ฮูหยินหรูเหมย เหยาซื่อโกรธขึงขึ้นมาจริงๆ จึงกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงทรงพลัง เน้นย้ำทีละคำอย่างชัดเจน ขอถามสักคำเถิด เฟยโจวของข้า เหตุใดต้องทำร้ายบุตรสาวท่าน อยู่ดีๆ จะใส่ความคนก็ต้องมีเหตุผลมาอธิบายด้วย บางทีบุตรชายตระกูลเจ้าเห็นว่ามิ่งเอ๋องดงาม ย่อมเกิดจิตใจฝักใฝ่ในตัณหา เมิ่งเอ๋อเป็นเด็กดี ถึงตายก็ไม่ยอมถูกให้ย่ำยี ให้เสียความบริสุทธิ์ บุตรชายของเจ้าโกรธแค้น จึงลงมือทำร้ายนางจนบาดเจ็บ ก็เป็นได้
หลังจากวาจาไร้ยางอายของฮูหยินหรูเหมยจบลง บรรดาฮูหยินที่รายล้อมก็พากันหัวเราะลั่น ฮูหยินหรูเหมยนางนี้ช่างเหมือนแม่ค้าปากตลาดไม่มีผิด มิรู้เลยว่าถ้อยคำของตนจะทำให้บุตรสาวต้องเสื่อมเสีย เกรงว่าหากเรื่องราวในครั้งนี้แพร่สะพัดออกไป วันข้างหน้ากัวเมิ่งคงจะหาคนดีๆมาแต่งด้วยได้ยากเสียแล้ว ฮูหยินหรูเหมยพูดจาออกไปอย่างสะใจ กลับไม่รู้ว่าคนตระกูลเจ้าคอยปกป้องซึ่งกันและกัน ใช่ว่าใครจะมารังแกได้ง่ายๆ เหยาซื่อแต่งงานเข้าจวนตระกูลเจ้ามานานปี ย่อมซึมซับความหยิ่งผยองของคนในตระกูลนี้ไปไม่น้อย นางจึงกล่าวโต้ตอบด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น ฮูหยินหรูเหมยช่างพูดจาน่าขัน มีสาวงามเพียงใดกันที่เฟยโจวจะหามามิได้ หรือฮูหยินหรูเหมยคิดว่าการที่คุณหนูกัวสามารถร้องงิ้วได้สองสามประโยค จะถึงกับทำให้เฟยโจวหลงรักปักใจ จนขาดสติลงมือปลุกปล้ำได้ พอเหยาซื่อกล่าวจบ แม้แต่ฮูหยินขุนนางฝ่ายปกครองก็อยากจะหัวเราะ เหยาซื่อกล่าววาจาเช่นนี้ออกมา ถือว่าเป็นการก่นด่าที่เจ็บแสบนัก อีหย่าคิดไม่ถึงว่าเหยาซื่อที่ดูอ่อนแอราวกับจะรังแกได้โดยง่าย จะกลายเป็นสตรีที่ซ่อนคม ส่วนฮูหยินหรูเหมย พอได้ฟังก็รู้ว่าถ้อยคำของเหยาซื่อแฝงไปด้วยความเหยียดหยาม ก็ให้โกรธแค้นจนถึงกับกัดฟันกรอด ก่อนที่จะโต้เถียงกันต่อไป พลันได้ยินเสียงฝีเท้าคน เป็นบรรดาคุณหนูที่ออกไปเดินเล่นพูดคุยกันอย่างสนุกสนานทางด้านนอก กำลังทยอยกลับเข้ามา ผู้ที่เดินนำหน้าก็คือคุณหนูใหญ่ตระกูลกัว นามว่ากัวเซียง พอนางเดินมาถึงหน้าประตู ฮูหยินหรูเหมยก็มองนางพลางกล่าววาจาเกรี้ยวกราด
คุณหนูใหญ่ เหตุใดเจ้าจึงออกไปสนุกสนานกับเมิ่งเอ๋อ แต่สุดท้ายเมิ่งเอ๋อกลับเกิดเรื่องได้ พี่สาวอย่างเจ้าทำหน้าที่อย่างไรกัน หรือไม่รู้ว่าต้องดูแลน้องสาวให้ดี
คุณหนูใหญ่ตระกูลกัว ปีนี้มีอายุราว18 ปี เป็นเพราะมารดาป่วยหนัก หญิงสาวจึงสวมกระโปรงยาวสีเขียวเข้มแบบเรียบง่าย สอดคล้องกับอุปนิสัยใจคอที่เป็นคนสุขุม พอได้ยินฮูหยินหรูเหมยก่นด่าตน กัวเซียงก็ส่ายหน้า แม่รอง ข้ามิใช่พยาธิที่อยู่ในท้องของน้องห้านี่เจ้าคะ ถึงจะต้องตัวติดกับนาง แล้วก่อนหน้านี้น้องห้าก็เดินตามข้ามาโดยตลอด เป็นนางเองที่วิ่งหายไปไม่บอกกล่าว คุณหนูอีกคนที่อยู่ข้างกายกัวเซียงก็เอ่ยขึ้นบ้าง ใช่เจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้พี่กัวกับคุณหนูห้าก็อยู่ด้วยกัน แต่จู่ๆคุณหนูห้าก็ไม่ยอมเดินต่อ แล้วยังด่าว่าพี่กัวอีกด้วย คุณหนูทั้งหลายที่อยู่ตรงนั้นต่างพยักหน้ารับ ฮูหยินหรูเหมยเห็นอีกฝ่ายมีคนช่วยยืนยันก็โกรธจนแทบกระอักเลือด แต่ทำได้เพียงพุ่งโทสะตรงไปที่กัวเซียง ตอนนี้นางจับจ้องบุตรสาวภริยาเอกราวกับจะกินเลือดกินเนื้อก็ไม่ปาน ส่วนกัวเซียงมิได้แสดงท่าทางหวั่นไหวใดๆ ข้างฝ่ายอีหยาสองตาของนางเอาแต่จ้องมองไปยังเจียงหรวน เหมือนจะรู้ว่ามีคนจับจ้อง เจียงหรวนจึงหันไปสบตาตอบ จากนั้นก็ยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ในใจของอีหยา พันรู้สึกว่าจะเกิดเหตุร้าย ราวกับว่านางได้ทำบางสิ่งผิดพลาด จะต้องมีช่องโหว่ที่นางปิดไม่มิดเป็นแน่ แม่รอง อันที่จริงก็มีสาเหตุ ให้น้องห้าถูกคนทำร้ายอยู่เหมือนกันนะเจ้าคะ กัวเซียงกล่าว ว่าอย่างไรนะ หรูเหมยพอได้ยินก็รีบซักไซ้ เจ้ารู้ว่ามันเป็นใครหรือ กัวเซียงรู้สึกลำบากใจ เจ้าจิ่นพันเอ่ยปาก เพราะว่าคุณหนูห้าตระกูลกัวไปล่วงรู้ความลับของผู้อื่นเข้า ความลับเรื่องใด หรูเหมยรีบเอ่ยถาม เจ้าจิ่นมีท่าทีลำบากใจ ไม่เอ่ยวาจาใดอีก ความลับใดกัน คุณหนูบอกข้าทีเถิด เห็นท่าทางของเจ้าจิ่น จิตใจของหรูเหมยก็ยิ่งร้อนรนนัก ได้แต่ยื่นมือไปจับแขนเจ้าจิ่นเอาไว้แน่น เจ้าจิ่นเห็นดังนั้นก็ขมวดคิ้วมุ่น
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ